อ่ะ ข้อ 7 ครับนะตอนที่อ่านโจทย์เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มสเก็ตรูปคร่าวๆเนาะโอเค เอาละครับเด็กๆลองสังเกต จากสองประโยค ที่ครูไฮไลท์สีเขียวกับไฮไลท์สีส้มเนาะ ประโยคสีเขียวเนี่ยมันเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง BC กับ AB BC กับ AB ประโยคสีส้มมันเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง AC กับ AB สังเกตไหมทั้งสองประโยคครับ สิ่งที่เป็นตัวเชื่อมโยงคือ AB เห็นปะเอองั้นถ้าเกิดว่าเราจะ ใช้สมการนะครับ เราก็ควรจะตั้ง AB ให้ยาวเท่ากับ x เซนติเมตร โอเคนะงั้นตอนนี้ครูก็เริ่มจากวาดรูปแล้วก็เริ่มที่ AB เลย AB เลย ตรงเนี้ย x เซนติเมตรนะครับ อ่ะนะจ๊ะ สมมุติให้ AB ยาว เท่ากับ x เซนติเมตร เอาละครับ ขอประโยคสีส้มก่อนนะ ประโยคสีส้มก่อนนะ AC นั้นน่ะยาวกว่า AB อยู่อีก4เซน เออ เพราะฉะนั้น จากประโยคสีส้ม AC ก็เลยเป็น x บวก4นะครับ ติดกันไปหน่อย โอเค งั้นจุดที่เหลือตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด C นะครับ AC คือ x บวก4ละ AB ยาว x ครับ แล้วก็ตรงประโยคสีเขียวครับ ตรงนี้ตั้งใจดีๆนะลูก ตรงประโยคสีเขียวนะลูก BC มันไม่ได้เทียบกับ AB แต่มันเทียบกับ2เท่าของ AB ลูก ลูกสังเกตดู มันสั้นกว่าใคร มันสั้นกว่า 2เท่าของ AB มันเทียบอยู่กับ2เท่าของ AB ครับ งั้น โอเคนะ เท่ากับ มันเทียบอยู่กับ2เท่าของ AB ก็ต้องเป็น 2AB ใช่ไหมลูก 2คูณ AB นะ มันเทียบอยู่กับ2เท่าของ AB ก็2คูณความยาว AB แต่เขาบอกว่ามันสั้นกว่านี้ มันสั้นกว่า2เท่าของ AB แปลว่ามันต้องไม่ถึง2เท่าของ AB หรอก สั้นกว่านี้อยู่5เซนก็ลบออก5เซน AB ถูกเรากำหนดให้ยาวเท่ากับ x AB คือ x 2x แล้วลบด้วย5โอเคนะ เอาละครับ เรียบร้อยครับ เรามีความยาวทั้ง3ด้านแล้ว แต่แค่ว่ามันอยู่ในรูปตัวแปร โอเคเนาะ แล้วเขาบอกว่าความยาวรอบรูปเท่ากับ39จากประโยคนี้นะ จากความยาวรอบรูปเท่ากับ39เซน ก็จะเป็น AB ไปบวกกับ BC ไปบวกกับ AC แล้วได้39นะ AB ก็ x BC 2x ลบ5 AC ก็ x บวก4แล้วเท่ากับ39งั้นครูรวมพวก x ก่อนนะลูก 1x ไปบวกกับ 2x 3x แล้วเนาะ 3x ละไปบวกอีก 1x ก็ 4x 4x ลบ5บวก4คนคล่องๆเขาก็จะยุบไปเลยว่าได้ลบ1แต่บางคนไม่คล่อง ไม่คล่องไม่เป็นไรก็ย้ายข้างเอา 4x จึงเท่ากับ ลบ5ย้ายมาบวก5บวก4ย้ายมาลบ4ก็เลยได้ 4x เท่ากับ40นะครับดังนั้น x เดียว ก็40ย้าย4จากตัวคูณมาเป็นตัวหาร ก็เท่ากับ10นะครับ โจทย์ข้อนี้อยากได้ความยาว BC ครับ งั้นเด็กๆเอาค่า x ไปตอบไม่ได้เพราะค่า x เป็นความยาวของ AB ครับ นะโจทย์อยากได้ BC ครับนี่ BC ตรงนี้ครับ 2x ลบด้วย5 BC เท่ากับ 2x ลบ5แทน x ลงไปได้10 2คูณ10ได้20 20ลบ5ก็15เซน